สวัสดีครับ ผมหนุ่มครับ สวัสดีครับ ผมสรีครับ ครับผม ก็ ผมตอนนี้ผมเล่น powerstrider ตัวสปริง 60 อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำความแตกต่างระหว่าง เจ้า powerstrider กับ madhop ตัวเก่านะครับ ครับผมเริ่มจาก ท่อนบนเลยนะครับ โดยตัว ล็อกหัวเข่าเนี่ยครับ ของ madhop นี่ตัวเก่านี่มันจะเป็นแบบ เป็นเหล็กโค้งๆนะครับ เวลาเราใช้เวลาเราเล่นเนี่ย เวลาเราเดินเราจะรู้สึกไม่สะดวกจะเก๊ๆกังๆนะครับ เวลาเดิน แต่ของ powerstrider นี่ มันจะเป็นแบบเป็นผ้านะครับ เป็นตัวรัด ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยคล่องตัวขึ้น ตัวนี้จะแน่นกว่ากระชับกว่านะครับ ดูจากสายรัดนะครับของ madhop นี่มันจะเป็นแบบสายรัดแบบธรรมดานะครับ พอรัดแล้วจะรู้สึกเจ็บ ตรงช่วงเข่านะครับ แล้วก็จะไม่แน่น แล้วก็มาตรง ตัวปรับนะครับ เลื่อนความสูงต่ำ ของ madhop นี่จะเป็นแบบ ล็อกแบบ เวลาเรา จะปรับเนี่ยจะยากนิดหนึ่งเพราะต้องใช้ประแจต้องใช้อะไรหลายอย่าง เวลา จะปรับนะครับ มันก็ยาก ส่วนของ powerstrider นี่จะเป็นตัวล็อกแบบ ปรับแบบ ดึงขึ้นมานะครับ เหมือนคล้ายๆกับของจักรยานนะครับ จะปรับได้ง่ายตัวนี้ ออกมาก็ปรับได้เลย ครับ ล็อกก็แข็งครับ แน่น แล้วก็ลงมาตัว ตรงเท้านะครับ ของ madhop นี่ มันจะเป็นแบบสายรัดแบบธรรมดา รัดไปแล้วก็จะรู้สึก เจ็บแล้วก็ไม่แน่น ต้องเวลาเราเดินอยู่ สักพักหนึ่งเนี่ยมันต้องมาปรับสายตัวนี้ใหม่ เพื่อจะให้มันแน่นอยู่ตลอดนะครับ ส่วนของ powerstrider นี่ ตัวล็อกนี้จะแน่นมาก แล้วก็จะปรับง่ายด้วย ถอด ง่ายมาก ครับ เวลาใส่ก็ง่าย และที่สำคัญคือแน่น แน่นมาก เวลาเราเล่นเราเดินเนี่ยก็จะสะดวกไม่ต้องมาปรับเยอะแยะนะครับ ก็จะ ดูจาก คือโครงสร้างของมันเนี่ย powerstrider นี่จะดูแบบเท่กว่า จะดู กระชับกว่า ของ madhop นี่จะดูเยอะแยะไปหมดเลย การปรับ ก็จะมีตัวลวดนี่นะครับ สองอันนี้ปรับองศา นะครับ ต้องปรับอยู่บ่อยๆ ต้องเช็คคอยเช็คอยู่บ่อยๆ ส่วนของ powerstrider นี่มันจะมาแบบ ครบเลยก็คือจะยึดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะแยะ มา ด้านล่างนะครับ ของ powerstrider นี่ ยางนะครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายรุ่น ยางนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ ง่ายๆนะครับ แค่ถอดน็อต2ตัวแล้วก็เปลี่ยนได้เลย ส่วนของ madhop นี่จะเปลี่ยนแล้ว คือเวลาเราใช้ยางเนี่ย ยางนี้จะหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ แล้วจะเปลี่ยนก็ต้อง เปลี่ยนยากต้อง ใช่ครับ ใช้ก็คือพูดง่ายๆก็คือใช้ยากอ่ะ ตัวนี้มา ของตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนง่าย จะมียางหลายๆรุ่น ตอนนี้ที่ออกมามี3รุ่นนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น standard ครับ แล้วก็ มาดูนี่ครับ จะเห็นได้ว่า ของ powerstrider นี้เขาจะสูงกว่า เวลากระโดด จะดูเท่กว่า แล้วเวลาเดินเวลาวิ่งเนี่ย มันจะง่ายกว่า แล้วของ madhop นะครับ เวลาเราเล่นเวลาเราเดินเนี่ย มันจะมีเสียง แม็กแม็กเนี่ยครับ ส่วนของ powerstrider นะครับ จะไม่มีเสียง จะดูนุ่มกว่า นิ่มกว่า เท่กว่า ครับผม